สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ToNCe Channel ครับ ส่วนคลิปในวันนี้ก็จะเป็นข่าวสั้นแมนยูอีกหนึ่งวันครับผม โดยที่คลิปในวันนี้เราก็จะมาคุยหลังเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับผม โดยที่ในเกมนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เหนื่อยเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ากว่าจะไล่ตีเสมอเวสต์แฮมได้นะครับ เพราะว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนต้นครึ่งหลังครับ แล้วก็แมนยูครึ่งหลังเนี่ยใช้เวลากว่า ยี่สิบ กว่านาทีนะครับ กว่าจะไล่ตีเสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ ตีเสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ดในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า แล้วก็กว่าจะขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็พลิกมายิง สาม ประตูต่อหนึ่งในช่วงนาทีสุดท้ายครับผม ก็เหนื่อยกันเลยทีเดียวครับในเกมนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่วันนี้เราก็จะมาคุยหลังเกมกันนะครับว่าในเกมนี้มีอะไรกันเกิดขึ้นบ้างครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องToNCeหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยครับผมเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ในเกมนี้จะเป็นเกม เอฟ เอ คัพนะครับผม โดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับจะมีการพักผู้เล่นชุดใหญ่ในบางคนนะครับผม โดยที่ผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นดาวิดเดเกอาส่วนเซนเตอร์แบ็กสองคนซึ่งเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยจะใช้วิกตอร์ลินเดเลิฟยืนคู่กับแฮร์รี่แม็กควายครับ แบ็กซ้ายจะเป็นไทเรลมาเลเซีย แบ็กขวาเป็นเดียโก้ดาโล กองกลางตัวรับสองคนจะเป็นสกอตแม็กโทมิเนยืนคู่กับมาเซลซาบิเซอร์ ส่วนกองกลางตัวรุกจะเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดส ปีกซ้ายจะเป็นอเลฮันโดกานาโช ปีกขวาเป็นอันโทนีกองหน้าตัวเป้าเป็นวอลเวกฮอตในส่วนของตัวสำรองกันบ้าง ตัวสำรองที่มีทอมฮีตันลิซันโดมาติเนส มาคัสแรชฟอร์ด วันนี้ก็เป็นตัวสำรอง ฟิต คาเซมิโร่ ลาเฟลวาราน ฟาคุนโด เปยตี อารอน ฟันบิซาก้า แล้วก็อันโตนี อีลังกา ผู้จัดการทีมก็จะเป็นเอริค เทนฮากครับผม ส่วนทีมเยือนเวสต์แฮมวันนี้ก็จะมาในแผน สี่ สาม สาม นะครับ แผนถนัดของพวกเขา ผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นอัลฟอนโซ อาริโอลา เซนเตอร์แบ็กสองคนจะเป็นนายิบเอเกิร์ตกับออกบอนนา แบ็กขวาจะเป็นจอห์นสัน แบ็กซ้ายเป็นเอเมอร์สัน กองกลางสามตัวจะเป็นดีแคนไลท์ โทมัสซูเซก แล้วก็ปาเกต้า ส่วนกองหน้าเวสต์แฮมก็จะมี สาม ตัวครับ จะเป็นฟอร์นาว อันโตนิโอ แล้วก็เบลลามาครับผม เกมในวันนี้ก็จะเป็น เอฟ เอคัพรอบที่ ห้า แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นต่อมากเลยครับ เพราะว่าได้เล่นในบ้าน แล้วก็นาทีที่หกแมนยูก็มีโอกาสนะครับ เป็นลูกยิงไกลของมาเซลซาบิเซอร์จากนอกกรอบ แต่ว่าก็เป็นผู้รักษาประตูของเวสต์แฮมครับ สามารถปัดออกไปได้ครับลูกนี้ นาทีที่ สิบสอง ก็ยังมีโอกาสอยู่ครับแมนยูก็ได้บุกอีก โดยลูกนี้กานาโชนะครับ ซึ่งเล่นตำแหน่งปีกซ้าย เลี้ยงหักเข้าในคัตแบ็กเข้ามายิงครับลูกนี้แต่ว่าก็เป็นผู้รักษาประตูอัลฟอนโซอาริโอลาของเวสต์แฮมเหมือนเดิมที่ปัดออกไปได้ และลูกนี้ก็มีจังหวะเก็บตกในจังหวะต่อเนื่องครับ เป็นดาโลเก็บตกได้แล้วก็จ่ายให้เวกฮอสยิง แต่บอลมันก็ออกไปครับ น่าเสียดายมากครับลูกนี้ครับ หลังจากที่แมนยูมีโอกาสบุกอยู่ต่อเนื่องสัก ยี่สิบ นาทีก็เป็นทางฝั่งเวสต์แฮมมีโอกาสบ้าง ในนาทีที่ ยี่สิบสาม เป็นอันโตนิโอนะครับหลุดเข้ามาแต่ว่าเป็นดาวิดเดกาวิ่งออกมาปิดมุม แล้วก็ สามารถเซฟลูกยิงของอันโตนิโอไปได้นะครับเกือบไปแล้วครับเป็นลูกที่ใกล้เคียงมากครับลูกนี้ส่วนหลังจากนั้นในช่วงครึ่งแรกสี่สิบนาทีแรกอ่ะจะเป็นทั้งสองฝั่งที่ผลัดกันรุกผลัดกันรับแต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสอะไรที่เหมาะเหม็งอะไรสักเท่าไหร่นะครับจนนาทีที่สี่สิบก็มีกานาโชที่มีโอกาสแต่ว่าบอลมันก็ข้ามคานออกไปครับทำให้จบครึ่งแรกทั้งสองทีมเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์เริ่มครึ่งหลังมาแมนยูก็มีปรับนิดหน่อยครับเป็นคาซิมิโร่ลงมาเล่นแทนสกอตแม็กทอมิเน่ครับครึ่งหลังแต่ว่ามันก็เป็นทางฝั่งเวสต์แฮมนะครับที่ได้ประตูขึ้นนำก่อนในนาทีที่ห้าสิบสี่จากซาอิดเบลลามาครับลูกนี้เป็นยิงปั่นโค้งแล้วก็เสียบเสาสองไปสวยงามมากครับลูกนี้ครับหลังจากที่แมนยูโดนเวสต์แฮมนำไปแล้วก็เป็นทางฝั่งแมนยูที่ต้องขยับบ้างคราวนี้เป็นมาคัสแรชฟอร์ดนะครับที่ลงมาครับโดยมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยก็จะลงมาแทนอันโตนีส่วนคนที่ลงมาคู่กับมาคัสแรชฟอร์ดก็คือรีซันโดมาติเนสลงมาแทนวิกตอร์รินเดเลฟครับแต่ว่าหลังจากที่ทั้งสองคนนี้ลงมาครับมันก็เกมรุกของแมนยูก็ยังติดติดขัดขัดแล้วก็ทางฝั่งเวสต์แฮมก็ได้สวนอย่างต่อเนื่องนะครับนาทีที่หกสิบสามก็เป็นอันโตนิโอครับรับลูกบอลสวนกลับแล้วก็เลี้ยงเข้ามายิงทางฝั่งซ้ายแต่ก็เป็นดาวิดเดเกอาครับที่สามารถเซฟลูกยิงของอันโตนิโอไว้ได้ครับลูกนี้ก็เกือบไปอีกลูกนะอันโตนิโอเนี่ยโอกาสเหมาะๆสองลูกเลยในครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังอย่างละลูกครับแต่ว่าก็ไม่สามารถทำอะไรได้หลังจากนั้นนักเตะที่ลงมาใหม่อย่างคาเซมิโร่แล้วก็แรชฟอร์ดก็เริ่มสามารถตั้งตัวได้นะครับจนในนาทีที่เจ็ดสิบสองเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้ฟรีคิกทางฝั่งซ้ายแล้วก็เปิดมาเป็นคาเซมิโร่โหม่งเข้าไป แต่ว่าสุดท้ายก็คือไปย้อนดู วี เอ อาร์ ลูกที่คาเซมิโร่โหม่งครับลูกนี้มันก็เป็นลูกล้ำหน้าครับลูกนี้น่าเสียดายมากแต่ว่าแมนยูก็ยังบุกอย่างต่อเนื่องจนนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดแมนยูได้ลูกเตะมุมทางฝั่งซ้ายแล้วก็เป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสคนเดิมครับเปิดเข้ามาลูกนี้มันเหมือนกับว่าวอลเวงฮอสได้โอกาสขึ้นโหม่งแต่ว่าขึ้นไม่ถึงนะครับเป็นบอลไปโดนหัวนายิปเอเกิร์ตกองหลังของเวสต์แฮมแล้วก็เข้าประตูไปครับเป็นลูก own goal ของนายิปเอเกิร์ตครับลูกนี้ทำให้ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตีเสมอเวสต์แฮมหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็เกมก็ยังเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างต่อเนื่องแต่ก็ทำอะไรไม่ได้สักทีนะครับเป็นจังหวะที่อึดอัดของแฟนแมนยูมากเลยครับจนนาทีสุดท้ายนาทีที่เก้าสิบเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสมีโอกาสเปิดบอลจากฝั่งขวามาลูกนี้แต่บอลก็ไปแฉลบนายิปเอเกิร์ตมาเข้าทางเวกฮอสยิงลูกแรกก็ไปติดนายิปเอเกิร์ตอีกเหมือนเดิมแต่ว่าบอลมันก็กระชอกมาทางฝั่งซ้ายให้กานาโชรับบอลแล้วก็ปั่นโค้งๆเข้าไปสวยงามมากลูกนี้คล้ายๆกับลูกที่ซาอิดเบลามายิงขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่าลูกนี้ก็เป็นทางฝั่งกานาโชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงครับแล้วก็สวยงามมากจะเห็นว่ากานาโชเนี่ยพอรับบอลปุ๊บเนี่ยเขาก็มีเป้าเลยก็คือต้องยิงไปที่เสาสองแล้วเขาเข้าจริงๆครับทำให้ตอนนี้แมนยูขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งหลังจากนั้นแอสตันวิลล่าก็พยายามจะตีเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้แต่มันก็ถึงช่วงนาทีสุดท้ายนาทีสุดท้ายของการต่อเวลานะครับเก้าสิบสี่ครับผมเป็นทางฝั่งแมนยูได้ประตูทิ้งห่างสามประตูต่อหนึ่งจากเฟสครับเป็นลูกยิงจะจ่อหน้าเขตโทษแล้วก็เข้าไปเลยนะครับทำให้จบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สามารถเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้สามประตูต่อหนึ่งแล้วก็สามารถตีตั๋วผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปได้นะครับโดยที่ผลการจับฉลากก็คือแมนยูจะเข้าไปเจอกับฟูลแลมนะครับผมทีมจากพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งทีม ก็ยังไงแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อย่าลืมติดตามเชียร์กันนะครับผมในเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่แมนยูสามารถ comeback ได้หลังจากที่ โดนนำก่อนนะครับ คือกว่าแมนยูจะตีเสมอได้เนี่ยก็คือนาทีที่เจ็ดสิบห้าเลยนะครับแล้วก็กว่าแมนยูจะ สามารถขึ้นนำได้เนี่ยมันก็นาทีสุดท้ายเลยเก้าสิบเลยครับ ก็เกือบไปแล้วนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยทำให้แมนยูเนี่ยเหนื่อยมาเกือบทุกนัดที่เจอกันนะครับแต่ว่านัดนี้แมนยูก็สามารถผ่านไปได้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะมีเกมหนักอีกเกมหนึ่งก็คือเกมสุดสัปดาห์นี้ที่จะต้องไปเยือนลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์ครับนี่ก็คือบิ๊กแมตช์เลยครับเป็นศึกแดงเดือดยังไงเราก็มาติดตามชมนะครับว่าเอริค เทน ฮากเนี่ยจะมีนักเตะตัวไหนที่จะมา สามารถแก้เกมลิเวอร์พูลได้นะเพราะลิเวอร์พูลก็นัดแรกที่ไปเจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดลิเวอร์พูลก็บุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็หวังล้างตากันแน่เลยครับผมส่วน Man of the Match ในเกมนี้นะครับจะเป็นใครที่ไหนไปไม่ได้ก็คือไอ้หนูอเลฮันโดกานาโชครับที่ได้ลงเล่นเต็มเก้าสิบนาทีแล้วก็มีหนึ่งประตูครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติ ต่างๆที่เกิดในเกมนี้กันบ้างครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีโอกาสยิงถึงยี่สิบสองครั้งส่วนเวสต์แฮมมีโอกาสยิงแค่สิบครั้งครับในเกมนี้ส่วนเปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยแมนยูครองบอล หกสิบเปอร์เซ็นต์ เวสต์แฮมยูไนเต็ดครองบอล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผ่านบอลสำเร็จ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเวสต์แฮมผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นักเตะที่มีโอกาสยิงเยอะที่สุดในเกมนี้ก็คือมิเชลอันโตนิโอนะครับของเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับโทมัสซูเซกมีโอกาสยิงเท่ากันก็คือสามลูกส่วนนักเตะของแมนยูที่มีโอกาสยิงเนี่ยก็มีสามลูกเท่ากันกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแต่มีทั้งสามคนเลยก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสอันโตนีแล้วก็อเลฮันโดกานาโชนะครับส่วนนักเตะที่เอาชนะลูกกลางอากาศเยอะที่สุดในวันนี้ก็คือกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์ของเราเองนะครับผมส่วนฝั่งเวสต์แฮมก็จะคือโทมัสซูเซกซึ่งเท่ากันกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็คือหกลูกครับส่วนนักเตะที่เข้าแท็กเกิลเยอะที่สุดในวันนี้คือไทเรลมาเลเซียครับเจ็ดลูกเลยครับไทเรลมาเลเซียเนี่ยเข้าแท็กเกิลสำเร็จได้เจ็ดครั้งครับถือว่าสุดยอดเลยครับในเกมนี้ส่วนนักเตะที่คิดว่าน่าผิดหวังในเกมนี้สำหรับตัวผมนะผมคิดว่าอันโตนี่แล้วครับ อันโตนี่มีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริงแต่ว่าก็ ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีเท่าที่ควรครับอีกคนนึงเนี่ยผมมองว่าเป็นสกอตต์แม็กโทมิเน่นะไม่สามารถสร้างความแตกต่างหรืออะไรได้เลยนะครับ เงียบมาก ส่วนมาคัสแรชฟอร์ดวันนี้ที่ลงมาในนาทีที่ห้าสิบแปดเนี่ยก็ ก็มีโอกาสหลายจังหวะแต่ก็ไม่ได้มีส่วนสำคัญในการทำประตูนะครับมันก็ธรรมดาเพราะว่าเขาลงมาเป็นตัวสำรองเกมนี้เป็นเกมที่เขาจะต้องพักเพื่อที่จะไปกำศึกหนักในนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลครับผมส่วนคนอื่นผมก็คิดว่าได้ตามมาตรฐานนะครับเบคฮอสดาวิดเดกอาแฮร์รี่แม็กควายวิกตอร์ลินเดเลฟไทเรลมาเลเซียเดโกดาโลบรูโน่ เฟอร์นันเดสอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็คาเซมิโร่เนี่ยลงมาเป็นสำรองแล้วก็มีส่วนอย่างมากในหลายจังหวะครับ ก็สุดยอดเลยครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสั้นแมนยูในวันนี้แล้วก็คุยหลังเกมด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกด Like กด Share กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับแล้วก็ช่วยกดถูกใจให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยครับส่วนคลิปในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม